และกำลังแพนกล้องให้ท่านเห็นบรรยากาศ ของมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ ในช่วงปิดมาปฏิบัติราชการด้วยความขยันหมั่นเพียรต่อใน กินต้องกินของปัตตานีหรือสงขลานะอร่อย
จะออกกลิ่นปลาเลยค่ะจะไม่มีแป้งเลยค่ะ
อ่าถ้ากินของอยุธยาแล้วก็เป็นแป้งเลยล่ะ เอาละครับนี่โฆษณาให้พร้อม แล้วที่นี่มีอะไรกินบ้าง มีขนมลา
ขนมลา
อ่าเป็นขนมที่มีชื่อของ
มีข้าวเกรียบมีพุทราจีน มีลูกจันทร์มีอินทผลัมมีเกาลัด
อ๋อ อ๋อครับนี่ก็ร้านนอของ
เม็ดมะม่วง
ของจีน นี่ขนมลาของนคร อ่าอันนี้กำลังทำอยู่นะ อืม
พอดีร้อยเขาน้ำบูดูจากปัตตานีมา
อ๋อเหรออ๋อ
ค่ะ
แล้วแล้วยังไม่มาใช่ไหม
เขามาวันที่ยี่สิบเก้าค่ะเขามาขายที่งานกาชาดอะค่ะ
อ้าวเหรอโอ้ครับ ครับ
ก็เลยไม่ได้ทำช่วงนี้
เลยกินเลย ครับ แม่ค้าบอกว่าให้รอวันที่ยี่สิบเก้าถึงจะมีข้าวยำมา เออ
คนคนจะไม่ค่อยเยอะวันนี้
ที่นี่เป็นเรือนขาย ก๋วยเตี๋ยวเรือเดี๋ยวผมจะแวะไปทานเออประติมากรรมรูป นายขนมต้มท่าหนุมานเหยียบลงกา ซึ่ง ศูนย์ศิลปาชีพได้สร้างเพื่อถวายสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ เมื่อพระองค์ท่านอายุครบหกสิบพรรษา นายขนมต้มเนี่ยเป็นนักมวย ที่ไปต่อยชนะชาวพม่าจนมีชื่อเสียง เป็นที่เกรงขามของชาวพม่าในสมัยกรุงศรีอยุธยา นี่เป็น อาคารบริเวณที่พัก ซึ่งติดชิดกับริมหาดไม่มีถนนขวางกั้น ถัดจากตัวอาคารก็เป็นโรงอาหาร ซึ่งบรรจุคนประมาณสักห้าสิบคน ข้างๆโรงอาหารก็ยังมี หมู่บ้านพักบังกะโล มีสระน้ำใกล้ๆ นับว่าเป็นรีสอร์ทที่ สะดวกสบาย มีความเป็นส่วนตัว พอสมควร แต่สำหรับผู้ที่ชอบบริโภคอาหารพิเศษจะต้องขับรถออกไปไกล วันนี้จะให้เจ้าหน้าที่ได้พักผ่อนเต็มที่ที่บริเวณนี้ อาจจะมี กิจกรรม ไปไหว้ พระมหาเจดีย์ ที่อยู่ที่ตำบลโต๊ะครู บ้าง แต่ส่วนใหญ่ก็จะ ให้โอกาสเล่นน้ำทะเลและพักผ่อนที่ หาดบ้านกรูด ที่ที่พักนานาชาติที่นี่ พวกเราหลายคนเดิน ไปที่ชายหาด ยังมีความสุข
ใครพูดอะไรนี่คือ
ผมยืนอยู่ที่โรงอาหาร แล้วก็ แพนกล้องรอบๆให้เห็นบังกะโล รอบที่พัก ถัดจากโรงอาหารไปก็เป็นชายทะเลซึ่งอยู่ใกล้มาก ท่านคงได้ยินเสียงเกลียวคลื่นและลม ขณะนี้ พวกเรากำลังรับประทานอาหารเช้า มีข้าวต้มกุ้งปลาหมึก และมีชุดของขนมปังไข่ดาว
เป็นโทรศัพท์เข้ามาว่า